สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง PikKo Show อีกแล้วนะคะ PikKo Show วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่กับแอร์เนาะวันก่อนเรามา มีข้อสงสัยเกี่ยวกับไฟแอร์นะคะ วันนี้เรามีข้อสงสัยเกี่ยวกับ แอร์ของเราใช้ได้ แป๊บเดียวนะคะ ติดตั้งใหม่ใช้ได้ประมาณสองเดือนแล้วมันไม่เย็น มันก็เย็นนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันเย็นช้าเนาะ เวลาเราเปิดเครื่องมาแล้วมันเย็นช้านะ วันนี้เราจะมีวิธีมาแก้ไขให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้เป็น Haier Inverter หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนาะ เราจะเห็นนะคะ อันนี้มันจะเป็นฝาครอบแอร์นะคะ เราก็งัดขึ้นนะคะ ค่อยๆงัดเนาะ มันมี ตัวล็อกอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยๆงัดขึ้น พองัดขึ้นมาปุ๊บ เราจะเจอว่ามันมีแผ่นสีเขียว ตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมีฝุ่นเกาะเยอะแยะมากมาย ฝุ่นตัวนี้มันเกิดจาก แป้งนะคะ เพราะว่าที่เราอยู่คือห้องนอนนะคะ แอร์ของเรามันติดอยู่ในห้องนอน มันก็จะต้องมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็จะสไลด์ขึ้นนะคะ สไลด์ขึ้นเพื่อที่จะดึงออกนะคะ มันสไลด์ขึ้นมันจะมีปุ่ม มีตัวตัวกันอยู่นะคะ เราก็ นำแผ่นตัวนี้ออกมาล้าง ฉีดล้างทำความสะอาดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ฉีด ใช้สายฉีดฉีดแรงๆเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้มันขาดเนาะ ถ้ามันขาดแล้วฝุ่นมันก็จะเข้าไปใน แอร์ของเราได้นะคะ นี่คือฝุ่นนะคะ ไม่ใช่ผ้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น มันคือฝุ่น มันจะไปอุดตันนะคะ แล้วจะทำให้แอร์ของเรา ทำงานช้า มันจะเย็นช้านะคะ มันต้องรอเวลาถึงจะเย็นอย่างเงี้ย นี่คืออภาพที่เราถ่ายไว้ตอนที่เราแกะนะคะ อันนี้มันจะเป็นแผ่นกรองอากาศของเรามันมีรูนะคะ มันก็เลยทำให้ฝุ่นละอองมันเล็ดลอดเข้าไปได้ อันนี้ก็ไม่รู้จะ ปัดออกยังไงนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือเนาะ ทางที่ดีก็เรียกช่างมาก็ได้นะคะ แต่ว่าอันดับแรกเราก็ทำตามขั้นตอนนี้ดูนะคะ ถ้าของใครไม่มีรูเนาะ แล้วเราฉีดเสร็จเราก็นำมาประกอบใส่เหมือนเดิมนะคะ ทำตามขั้นตอนเดิมทุกอย่าง แล้วเราก็จะได้แอร์ที่เย็นเจี๊ยบภายในไม่ถึง ห้านาทีของเรากลับคืนมาเหมือนแอร์ใหม่เลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ใช้แอร์รุ่นนี้อยู่ก็ เข้ามาชมหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ไม่ใช่ช่างแต่ว่าจะพยายามหาคำตอบมาให้นะจ๊ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ